งั้นก่อนที่จะไปในส่วนของทางหน่วยผลิตนะครับผม ได้ชี้แจงก็จะขอ อนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.เทิดชาติชัยพงศ์ได้พบปะนะพูดคุยกับทางเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งเป็นผู้ดำเนินการ สอบในครั้งนี้ก่อนนะครับใครขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ก็ ถือว่าขอถือโอกาสทักทายกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าท่านเลขาธิการก็ได้ให้ แนวนโยบายในการดำเนินการเกี่ยวกับการสอบในครั้งนี้ไปแล้วนะครับ และรายละเอียดของการดำเนินการสอบนั้นท่าน อนันต์ผอ.สพล.ก็มี PowerPoint ที่จะขึ้นมา แล้วก็ทางผู้แทนของ ทาง สวนดุสิตนะครับ ก็จะได้ชี้แจงการดำเนินการต่อครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นภารกิจของพวกเรานะครับ ที่ว่างเว้นมานานหลังจากที่ เราเปลี่ยนผ่านของระบบการบริหารจัดการเชิงโครงสร้างไป แต่วันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องมารับผิดชอบ เพราะฉะนั้นโอกาสสำคัญของการทำงานชิ้นสำคัญตรงนี้ ผมก็เชื่อว่าทางท่าน ผู้บริหาร เขตพื้นที่ทุกท่านนะครับ เราคงได้วางแผนดำเนินการเตรียมการมาอย่างดีตามคู่มือและแนวทางต่างๆ ในข้อกังวลและข้อห่วงใยต่างๆ ที่พวกเราได้เตรียมการไว้ ผมเชื่อว่าคงจะดำเนินการอย่างรอบคอบรัดกุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการในช่วงของการ ดำเนินการช่วงของวันสอบนะครับ ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดของ ประเด็นหลายๆรายการ แต่ผมก็ไม่ห่วง กังวลหรือ มีข้อ ที่จะต้องนั่นอย่างไร เพราะว่าอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าทางท่านผู้อำนวยการและก็ทางพวกเราคงได้วางแผนเตรียมการในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะนั้น ทั้งในส่วนของแนวดำเนินการที่ได้วางกันไว้แล้ว ระบบการทำงานรวมถึงแผนเผชิญเหตุต่างๆ ที่เราเตรียมการไว้นั้นก็เป็นแผนรองรับในการที่จะเผชิญสถานการณ์ต่างๆ และก็ การมอบหมายหน้าที่ในส่วนของความรับผิดชอบที่ท่านเลขาธิการมอบหมายไป ผมก็เชื่อว่าเราคงจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับหากว่ามีประเด็นอะไรที่จะต้องให้ ขอความเห็นจากทางส่วนกลางครับ ซึ่งทางทีมก็ได้มีจัดชุดไว้สำหรับการที่จะให้ ตอบให้ทีมได้ตอบข้อคำถามหรือข้อคิดเห็นต่างๆ ที่อยู่ในช่วงของการดำเนินการ แต่เชื่อว่าหน้างานเนี่ยทางท่าน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่เขตหนึ่งและก็ทีมก็คงจะรับผิดชอบตรงนี้ แล้วก็บริหารจัดการและแก้ไขสถานการณ์ในหน้างานไป ให้งานตรงนี้ให้เกิด ความเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญนี่ก็บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล แล้ว ตรงนั้นก็ถือว่าจะเป็นภารกิจที่สมบูรณ์แบบของพวกเราครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับก็ กับขอบพระคุณท่าน ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.เทิดชาติชัยพงศ์นะครับ ที่ท่านฝากความห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นะครับแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ ช่วยการดำเนินการในการสอบแข่งขันในครั้งนี้นะครับ